พาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุ
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือคุณ ภรรยาและผมและครอบครัวนะครับ ลูกชาย วันอาทิตย์ครับผม วันนี้มีบุญใหญ่มหาสังฆทานพระสงฆ์100 กว่ารูปนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับ ท่านทำบุญกตัญญูกตเวทีนะครับทำบุญถวาย หรือว่าทำบุญเพื่อบูชา นะครับ โยมบิดามารดานะครับ หรือว่าปู่ย่านั่นเอง ผมก็ เช้ามืดเป็นสิริมงคลมากๆครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาให้ผมได้นิมิตฝันไปนะครับ ผมและครอบครัวจึงรีบมาที่วัดเกตุมมาทำบุญสร้างบารมี นำพระ3พิมพ์ด้วยกันนะครับ พิมพ์หนึ่งก็เป็นหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อโต หลวงพ่อเงิน พิมพ์หนึ่งนะครับก็เป็นพระผง พญาครุฑนะครับ พิมพ์หนึ่งก็เป็น หลวงพ่อพระไพรีพินาศล้วนแล้วแต่เป็นสิริเป็นมงคลมากๆนะครับพูดขนาดพูดแบบนี้ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้น นะครับ ก็นำมาถวายพระ ท่านนะครับ ก็พระท่านก็ไปแจกโยมต่อละนะครับ ผมและครอบครัวก็ทำแบบนี้เป็นภาพจำของหลายๆท่าน เป็นภาพที่คุ้นเคยนะครับ เป็นสิ่งมงคลมากๆนะครับ มาที่นี่มาทำบุญแล้วก็ชื่นใจมีความสุขนะครับ พระสงฆ์ท่านก็ให้พรตลอดโยมขอโยมโชคดีนะ อายุวันโนสุขังพลัง ขอโยมรวยๆโอ้ยดูแล้วแต่ชื่นใจเป็นสิ่งมงคลมากๆครับ โชคดีนะ อายุวันโนสุขังพลัง ขอโยมรวยๆโอ้ยดูแล้วแต่ชื่นใจเป็นสิ่งมงคลมากๆครับ รู้แล้วแต่เป็นสิริมงคลมากมายครับ ทำความดีสร้างบารมีกุศลด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งมั่นด้วยความรู้ว่าเกิดประโยชน์สิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อพระพุทธศาสนาต่อตัวเราเองนั้น โอ้โหต้องบอกทำไปได้ครับทำไปได้เรื่อยๆครับอัน คำอธิษฐานนั้นมีความสำคัญ มีความหนักแน่นนะครับ เกิดประโยชน์ เกิดสิริมงคลนะครับ ท่านลองทำดูนะครับ หลายท่านที่ชมรายการผมก็ไปทำแบบนี้เหมือนกัน ก็เขียนมาบอกว่าโชคดีเหมือนกันนะครับ มีความสุข อันดับแรกมีความสุขสบายใจ ได้รับพรตลอดเวลาครับ นี่ก็ผมก็นำภาพมาฝากทุกท่าน คิดว่าอาจมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ชมกันไปเพลินๆเพลินๆเกิดสิริมงคลกับทุกท่าน โชคดีร่ำรวยแน่ๆ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ คิดถึงคิดถึงทุกท่าน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ ร่ำรวยสมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะครับ ด้วยพรของพระทุกๆองค์ท่านให้พรครอบครัวผมมา วันนี้ขอบคุณ ขอความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับท่านตลอดไป สวัสดีครับ
Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me.